ทุกคนตอนนี้เวลาดื่มน้ำเนี่ยดื่มของอะไรกันอยู่คะ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าไมโครพลาสติกกันแล้วใช่ไหม วันนี้นะคะ อุ้มจะมาอธิบายง่ายๆ ให้เข้าใจกันค่ะ ไมโครพลาสติกเนี่ยนะคะ ก็คือเศษชิ้นส่วนพลาสติกที่มีขนาดเล็กมากๆค่ะ เล็กกว่า 5 มิลลิเมตรนะคะ ที่เกิดจากการย่อยสลายหรือว่าแตกหักของขยะพลาสติกนั่นเองค่ะ นับว่าเป็นอันตรายนะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆค่ะ มากกว่าที่คิดอีกนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถพบเจ้าไมโครพลาสติกนี้นะคะ ได้ในสิ่งแวดล้อมแทบจะทุกที่เลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะในขวดน้ำดื่มนะคะ มากถึง 90% เลยล่ะค่ะ แล้วถ้าเราเนี่ยได้รับเจ้าไมโครพลาสติกนี้เข้าไปแล้วนะคะ จะเป็นยังไง คำตอบเนี่ยก็คือส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็ภูมิคุ้มกันภายในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ตอนที่อุ้มได้รู้เรื่องนี้นะคะ ก็บอกตรงๆเลยค่ะว่าไม่สบายใจมากๆนะคะ จึงเป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเองค่ะ ไม่นิ่งนอนใจนะคะ อุ้มจึงตัดสินใจติดตั้งเครื่องกรองน้ำทันทีค่ะ และเครื่องกรองน้ำนั้นนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เครื่องกรองน้ำระบบ RO Reverse Osmosis นะคะ T600 ขนาดกระทัดรัดนะคะ ไร้ถังเก็บน้ำประหยัดพื้นที่ในการติดตั้ง อุ้มให้ช่างติดตั้งซ่อนไว้ในตู้ใต้ซิงค์นะคะ หรือว่าใครอยากจะวางโชว์ความสวยของน้องนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยหน้าตาสวยงามทันสมัยนะคะ มีระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะค่ะ เป็นไฟแสดงสถานะของไส้กรอง แล้วก็ค่า TDS ของน้ำที่ตัวเครื่องเลยค่ะ ไฟตรงนี้นะคะ บอกอะไรเราบ้าง ก็จะแสดงสถานะค่า TDS ในน้ำ แสดงสถานะอายุการใช้งานของไส้กรอง RO อายุการใช้งานไส้กรอง CB และอายุการใช้งานของไส้กรอง CF และเมื่อถึงกำหนดนะคะ ระบบเนี่ยก็จะแจ้งเตือนให้เราทำการเปลี่ยนไส้กรองนั่นเองค่ะ และน้องนะคะก็ยังมาพร้อมกับก๊อกหัวดื่มหน้าตาแบบนี้ด้วยค่ะ สวยงามถูกใจอุ้มมากๆเลยนะคะ แถมยังมีระบบ Double Checking System นะคะ ระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะ ช่วยแจ้งเตือนเปลี่ยนไส้กรองที่ก๊อกน้ำดื่มได้อีกด้วยค่ะ เป็นไฟสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวเครื่องกรองนะคะ ก็มั่นใจด้วยไส้กรองถึง 3 กระบอกเลยค่ะ โดยไส้กรองที่ 1 นะคะ ก็จะทำการกรองผงฝุ่นสนิมเหล็ก สารแขวนลอย สิ่งสกปรกต่างๆ ที่ปนมากับน้ำนะคะ ไส้กรองที่ 2 นะคะ ก็คือไส้กรอง RO Membrane 600 GPD นั่นเองค่ะทำหน้าที่กรองแร่ธาตุและหินปูนสารละลายเกลือ โลหะหนักได้อย่างละเอียดถึง 0.0001 ไมครอนเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งยังกรองน้ำได้สูงถึง 600 แกลลอน และไส้กรองที่3เนี่ยก็จะทำหน้าที่ดูดซับกลิ่น สี คลอรีน และรสชาติที่ไม่พึงประสงค์ของน้ำและสิ่งสกปรกค่ะ อัตราการไหลของน้ำนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1.58 ลิตรต่อนาทีค่ะ ส่วนอายุการใช้งานนะคะของไส้กรองเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณคุณภาพของน้ำที่กรองค่ะ ปกติแล้วนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนไส้กรองทุก ๆ 12 เดือนค่ะ น้ำนะคะที่กรองออกมาเนี่ยเริ่มมีรสชาติหรือว่ามีกลิ่น หรือน้ำไหลช้าเกินไป ก็ควรที่จะเปลี่ยนไส้กรองได้แล้วค่ะ ไมโครพลาสติกเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นปัญหาที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าจากผลการวิจัยเนี่ยนะคะ ในปีพศ 2563 ในงานศึกษาโดยองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล WWF นะคะ ร่วมกับมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลในออสเตรเลียทำการวิจัยปริมาณพลาสติกจากแหล่งธรรมชาติ สู่วงจรบริโภคของมนุษย์ค่ะ พบว่ามนุษย์เรานะคะ อาจจะบริโภคเจ้าไมโครพลาสติกถึง 5 กรัมต่อสัปดาห์ค่ะ หรือว่าเทียบกับบัตรเครดิต 1 ใบเลยนะคะ เราต้องหันมารักสุขภาพของเราแล้วก็คนที่เรารักกันค่ะ เริ่มต้นง่ายๆเลยนะคะ ที่น้ำดื่มกันก่อนเลยค่ะ Take care นะคะทุกคน บ๊ายบาย